สวัสดีครับ จากที่ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งประธานนักเรียนออนไลน์นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีคำแนะนำมาเพิ่มเติมให้นะครับ เพราะว่ามีสมาชิกสอบถามมาว่า กรณีที่สมาชิกไม่ออกเสียงนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ แล้วก็ทำอย่างไรการเลือกตั้งนี้มันถึงจะไม่มีการทุจริตนะครับ ให้หนึ่ง หนึ่งเสียงต่อหนึ่งโหวตจริงๆ อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมาดูไอเดียหรือแนวคิดในการจัดการเลือกตั้งออนไลน์กันนะครับ มาดูภาพนี้ครับ ขั้นตอนนะฮะในการที่เราทำการจัดการเลือกตั้งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องมีการตรวจสอบรายชื่อนะครับ ก็คือมีรายชื่อนักเรียนนะครับ เข้ามาตรวจสอบนะครับ ถึงสิทธิ์ของเขาที่เขามีชื่อนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งหรือไม่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นรหัสนักเรียน หรือรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับเพราะมันจะง่ายในการลงนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนตรวจตรวจสอบรายชื่อนะครับ มีรหัสหรือว่าจำรหัสตัวเองไม่ได้ ก็จะได้จดรหัสตัวเองไว้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับทำการลงชื่อการใช้สิทธิ์นะครับ ก็จะต้องมีคณะกรรมการนะครับม หนึ่ง ถึงม หก นะฮะมาตรวจสอบว่าคนนี้มาใช้สิทธิ์หรือยังนะครับ รหัสนี้นะครับ นักเรียนห้องนี้นะครับ รหัสนี้ใช้สิทธิ์นะครับ มาลงชื่อเราก็ติ๊กติ๊กชื่อไปให้รู้ว่าเนี่ยเขามาลงชื่อใช้สิทธิ์แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ พอลงชื่อเสร็จนะครับ เราก็จะมีข้อมูลแล้วล่ะว่าใครมาลงชื่อใครไม่มาลงชื่อใช่ไหมครับรหัสนี้นะครับมาใช้สิทธิ์แล้วมาลงชื่อแล้วอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นในขั้นตอนการเลือกนะครับ เราจะทำเป็นคูหาก็ได้ไม่ใช่คูหาก็ได้นะครับ จะให้เลือกแบบอิสระก็คือใครมีสมาร์ทโฟนก็ไปสแกน คิว อาร์ Code นะครับลิงก์สำหรับฟอร์มรับสมัครอย่างเงี้ยครับก็ไปทำเลยนะครับ หรือเราจะเตรียมนะครับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไว้นะครับแต่ละระดับชั้นอย่างเงี้ยนะครับ พอเข้ามานะครับเราก็เปิดฟอร์มไว้นะฮะทุกคนก็เข้าไปแค่กรอกรหัสแล้วก็เลือกประธานนักเรียนนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่คือไอเดียหรือแนวคิดนะครับในการทำเลือกตั้งออนไลน์นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เราก็ไปทำ คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้สมาร์ทโฟนก็ให้เขาไปสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปเลือกตั้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราบริการเป็นโน้ตบุ๊กเป็นคอมนะครับ เราก็เข้าออนไลน์เข้าลิงก์ไว้ให้เขาเลยอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ กรณีที่ มีการไม่ไม่เลือกใครเลยนะครับ เราจะทำยังไง ก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการทำฟอร์มนะฮะ กรณีที่นะครับไม่มีการเลือกใครนะครับ จากฟอร์มเดิมนะครับ เราก็จะมีผู้เลือกอยู่สามคนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เรามาปรับฟอร์มโดยการเพิ่มคำถามขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ในตรงคำถามนี้นะครับ คลิกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มตัวเลือกเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ให้ใส่เป็นเลขศูนย์ไปเลยนะครับ ก็คือไม่เลือกใครนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงรูปภาพนี้เราก็ไปทำรูปภาพเป็นโหวตโนนะฮะ ไปทำเป็นโหวตโนเข้ามานะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมก็จะทำเป็นภาพเนี้ยไม่เลือกใครนะครับ vote no นะครับ no vote vote no นะ เนี่ยเอาเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเพิ่มเข้ามานะครับ กรณีที่เขาไม่อยากเลือกใครแต่เขามาใช้สิทธิ์นะครับ ตามสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็นะครับอ่ะแสดงตัวอย่างนะครับเนี่ยหน้าตาของ vote no ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะเลือกใครทำสิทธิ์ของเขาก็ได้นะครับ จากนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเขาเคยเลือกไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ จะมาโหวต no อีกก็ไม่ได้นะครับ เพราะคุณใช้สิทธิ์เลือกประธานไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ใช้สิทธิ์นะครับ ตอนนี้อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดนะครับ สมมตินะฮะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดนะฮะยังไม่ใช้สิทธิ์ก็จะมีสิทธิ์นะครับ แต่เขาไม่เลือกใครเลยนะครับ เขาก็มาที่โหวต no แบบนี้ก็กดส่งนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเมื่อกดส่งแล้วนะครับ เราอาจจะแสดงเขาเรียกว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ แล้วก็จำนวนผู้ไม่ออกเสียงก็ได้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ก็ไปสร้างหัวข้อขึ้นมานะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสรุป จำนวน นะครับ ผู้ใช้สิทธิ์ อันนี้จะเป็นสรุปด้วยนะครับว่ามีผู้ใช้สิทธิ์กี่คน มันก็คะแนนเขาเรียกว่าข้อมูลมันจะตรงกันกับเบอร์ด้วยนะครับสรุป จำนวนผู้ใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็สรุป ผู้ไม่ออกเสียงใช่ไหมผู้ที่ไม่ออกเสียงแต่มาใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับที่ไม่ออกเสียง อย่างเงี้ยนะครับ สรุปผู้ที่ไม่ออกเสียงนะฮะ เนี่ยเราก็มาใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ใส่สูตรนะครับ เท่ากับนะครับ ก็เอาสามอย่างนี้มารวมกันใช่ไหมครับ เท่ากับหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับ หรือไม่ก็ใช้สูตรซัมไปเลยก็ได้นะครับ เท่ากับ S U M sum นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ เอานี่ครับ แล้วก็ มาจนถึง กดเมาส์แช่ไว้แบบนี้ลากมาแบบนี้ มันก็จะเป็น ดี สอง colon เอฟ สอง นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ กด enter เห็นไหมครับ จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ ไม่ใช่สิ อันนี้ก็จะใช้สิทธิ์เหมือนกันเนาะ จำนวนผู้ ผู้ใช้สิทธิ์ เลือกหรือเปล่า จะใช้คำว่าอะไรดี จำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือก ลงเสียงหรือเปล่านะครับ ออกเสียงเนาะจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงอ่ะต้องใช้ศัพท์ให้มันตรงนะฮะ ออกเสียง จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียง นะ อันนี้ไปลองคิดไอเดียหรือ wording กันนะครับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงกี่คน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เพราะมันจะนับจากที่เขาเลือกเบอร์ต่างๆก็เจ็ดคนนะฮะตรงนี้นะฮะเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นข้อมูลเหมือนกัน ยี่สิบสี่ เนาะ ตัวนี้ก็ ยี่สิบสี่ หรือก็หรือไม่ก็ทำแบบนี้ก็ได้ คัดลอก format ใส่เข้าไปแบบนี้นะมันก็จะเป็น อันนี้คือจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงนะครับ ส่วนผู้ไม่ออกเสียงนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้การ count if นะฮะ count if เลขศูนย์นะฮะเลขเลขศูนย์ไม่ออกเสียงนะครับ เท่ากับ count if นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วงเล็บเปิดนะฮะ แล้วก็เลือกอ่ะเราก็มาเลือกที่คอลัมน์ C แบบนี้นะครับ count if อ่าคอลัมน์ C นะครับ วงเล็บปิด แล้วก็นะครับใส่คอมมาด้วยนะฮะ ใส่คอมมาแล้วก็ double quote นะครับ double quote แล้วก็บอกว่าให้ count if เลขศูนย์นะครับว่าผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ผู้ที่ไม่ออกเสียงไม่เลือกใครนี่กี่คนนะฮะ ตรงนี้ก็หนึ่งคนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ จัด format เหมือนกันนะฮะ อย่างนี้นะครับ จัด format เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีคนละสีก็ได้ ให้เป็นคนละสี ให้เกิดความแตกต่างของตัว หัวข้อก็ได้นะครับอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สรุปคะแนนนะฮะ เบอร์หนึ่งได้กี่คะแนน เบอร์สองได้กี่คะแนน เบอร์สามได้กี่คะแนน และผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดนะ ก็คือนะครับกี่เจ็ดคนนะผู้ไม่ออกเสียงนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นรวมอีกก็ได้นะครับ รวมทั้งหมดนะรวมทุกคนที่มาใช้สิทธิ์นะครับ รวมทั้งหมดนะฮะ ที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเนาะอ่ะตรงนี้ก็ ทำเหมือนกัน แบบนี้นะฮะ รวมทั้งหมด สีอะไรดีอ่า สีส้มก็ได้อ่ารวมทั้งหมดนะฮะ กี่คนนะฮะ ตัวนี้ก็เอาผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงกับไม่ออกเสียงมารวมกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เท่ากับอย่างนี้ก็ได้นะครับ จี หนึ่ง บวก เอช หนึ่ง นี้ก็ได้นะครับ เอช สอง จี สอง บวก เอช สอง ทันทีกด enter เห็นไหมครับ มันก็จะสรุปข้อมูลออกมาทั้งหมดแบบนี้นะครับ จัดรูปแบบให้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด แปด คนนะครับแปดคนที่มาออกเสียง นะครับแปดคนที่มาออกเสียงเห็นไหมครับ ถ้าดูตามนี้ก็จะตรงนะครับสองถึงเก้าก็คือ แปด คนนะครับ ออกมามาออกเสียง แปด คน อ่าลองอีกสักคนหนึ่งก็ได้นะครับ ส่งคำตอบเพิ่มนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ มาใช้สิทธิ์ โหวต no นะครับ ไม่เลือกใครเลย กดส่งอย่างเงี้ยพอกดส่งเสร็จปั๊บมาดูเห็นไหมครับ ผู้ไม่ออกเสียงนะครับสองคนนะแต่รวมทั้งหมดที่มาใช้สิทธิ์ก็คือ เก้า คนนะฮะเพราะฉะนั้นรหัสนักเรียนที่ ลงรายชื่อมาใช้สิทธิ์นะครับ ที่ลงรายชื่อมาใช้สิทธิ์ มันก็จะต้องตรงกันนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็จะต้องตรงกันนะฮะ ก็ไม่มีก็ไม่มีโอกาสที่จะมาทุจริตนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะมาทุจริตนะฮะ หรือเราถ้ามีการทุจริตเราก็ตรวจสอบได้ใช่ไหมครับแล้วก็ตรวจสอบได้ว่า รหัสนักเรียนที่เอามาใช้ลงเนี้ยนะครับ มีการมีการใช้รหัสที่ถูกต้องไหมนะครับ โดยเราไปตรวจสอบกับ paper อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปตัดสินกันอีกทีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับ ที่มาแชร์ไอเดียนะครับในการ ทำจัดการเลือกตั้งออนไลน์นะครับ อย่างไรให้ สุจริตโปร่งใสหรือให้มันเป็นตามกระบวนการขั้นตอนของการเลือกตั้งนะครับ ก็ลองเอาแนวคิดนี้ไอเดียนี้ไปใช้กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ